เพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ <coughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยวันนี้มาไลฟ์อีกวันนะคะพิมพยายามที่จะมาไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์ให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะวันปกติไม่ค่อยมี เวลาที่จะ <coughs> ทำ YouTube นะคะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่ายุ่งกับ <coughs> คุณหมาน้อยมากนะคะ วันนี้นะคะก็แวะมาพูดคุย2คอนเทนต์นะคะ หลังจากที่มีคน เข้ามาถามนะคะ ในเรื่องของว่าเขาจะทำยังไงเมื่อเขาตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์แล้วก็พูดคุยในเรื่องของวีซ่าแต่งงาน แล้วก็วีซ่าคู่หมั้นอเมริกานะคะ ว่าเมื่อถึงสุดท้ายท้ายสุดแล้ว คุณจะเลือกวีซ่าอะไรนะคะ วันนี้อยากจะมา break down พูดคุยนะคะใครมีคำถามเตรียมคำถามไว้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเด็ดก็ อย่าไลน์ดีพิมพ์จ้าสีสวยมาได้นะคะ วันนี้อยากจะมาเล่าสู่ประเด็นที่สำคัญหลังจากเมื่อวานนี้พิมพ์ออกคลิปไปนะคะ เขาเรียกว่าคลิปอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องของ มีพี่คนหนึ่งมาถามน่าสนใจมากนะคะ เขาถามว่าเขาเจอคลิปพิมพ์ช้าไป นะคะเขาเจอคลิปพิมพ์ช้าไปแล้วเขาก็โดนไปแล้วเกือบ1 ล้านบาท และเป็นหนี้อีกต่างหากหนำซ้ำยังมีหน้าให้ส่งเงินไปให้มันอีก เพราะมันติดคุกอยู่ แล้วตอนนี้มีเข้ามาคุยอีกหลายคนจะทำยังไง พวกนี้หายไปเสียทีนะคะ พิมพ์แจ้งก่อนนะคะว่า หากครั้งแรกที่คุณตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์นะ หากคุณมีการโอนเงินให้กับเขานะคะ สิ่งแรกก็คือตั้งสติก่อนนะคะ ตั้งสติก่อน พิมพ์จะไม่พูดคุยถึงเรื่องว่าทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ เพราะแต่ละคนนั้นก็คือ story แต่ละคนนั้นก็ แล้วแต่คนนะ เมื่อคุณเสียเงินไปแล้วนะคะ เมื่อคุณเสียเงินไปแล้วตั้งสติก่อนว่าคุณโอนเงินไปเข้าบัญชีใคร หากคุณโอนเงินไปทางบริษัทโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะ Western Union หรือว่า MoneyGram พวกนี้นะคะ ทำใจอย่างเดียวค่ะ คุณไม่มีทางที่จะได้เงินคืน หรือไม่มีทางที่จะจับ คนได้นะคะ แต่หากกรณีที่คุณโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้หญิงไทยที่เป็นบัญชีม้า ที่พิมพ์ออกคลิปไปเมื่อวานนะคะ ว่ามีผู้หญิงไทยแน่หลายคนตกเป็น เรียกว่าบัญชีม้าให้กับพวกสแกมเมอร์นะ ให้คุณไปแจ้งความดำเนินคดี ไม่ใช่เป็นแจ้งความเพื่อบันทึกประจำวันนะคะ แจ้งความดำเนินคดี คุณจำไว้นะว่าเมื่อสแกมเมอร์นะ มันได้เงินจากคุณครั้งหนึ่ง มันรู้แล้วว่าขอโทษนะคะ ตัวเงินตัวทองอยู่นี่ มันจะสูบคุณจนหมดเนื้อหมดตัวมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีที่ขายที่ขายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณก็จะมานั่งเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ หากมันได้ครั้งหนึ่ง มันจะสูบคุณไปเรื่อยๆจนคุณหมดตัวมันเคสนี้นะคะ หมดไปเกือบล้าน แล้วมันก็ยังส่งให้เงินให้มันอีก เพราะมันถือว่ามันติดคุกอยู่ สิ่งที่คุณทำได้นะ หากกรณีมันเข้ามาทาง Facebook นะคะบล็อกออกให้หมดแล้วก็ไปเข้าไปตั้ง setting ใน setting นะคะ ตั้ง setting ไว้ไม่ให้ใครค้นหาโปรไฟล์ของคุณเจอ แล้วไม่ให้ใคร add friend คุณได้นะคะคุณสามารถตั้งได้หมดนะคะคุณสามารถตั้งได้หมด มันอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะแล้วก็ stop เลิกคุยกับพวกนี้ในหลายคนนะคะ คิดหวังว่าตัวเองนั้นจะได้เงินคืน อ้อยเข้าปากช้างไม่มีทางที่จะได้คืน คุณจำไว้นะ ไม่มีทางที่จะได้คืน ยิ่งคุณไปคุยกับพวกนี้มากเท่าไหร่นะ คุณก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับว่าคุย เลิกคุยทุกเส้นทางบล็อกมันออกไปหมดนะคะคุณอย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสที่จะได้เงินคืนเหมือนก่อนหน้านั้นมันเคส ก่อนหน้านั้นเขาก็เสียเงินไปเกือบล้านเหมือนกันเขาก็ยังคุยอยู่แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองนั้น จะได้เงินคืน คุณไม่มีทางที่จะได้เงินคืน สิ่งที่จะทำได้ก็คือดำเนินคดีกับพวกบัญชีม้าทั้งหลายนะคะแจ้งความดำเนินคดีแต่ในหลายคนหน้าบางพิมพ์ใช้คำนี้นะหน้าบางอายนะคะว่าตัวเองนั้นเสียเงินให้กับสแกมเมอร์เพื่อนฝูงเขาจะว่าโง่ เท่ากับว่าคุณไปสนับสนุนพวกนี้นะคะคุณไปสนับสนุนส่งเสริม ให้มันนั้นนะคะมีและ ต่อลมหายใจพวกมันให้มันไป หลอกลวงคนอื่นถ้าอย่างนั้นนะคะคุณก็ไปทำบาปให้กับคนอื่น ดังนั้นหากเป็นเหยื่อนะคะดำเนินการนะคะอย่าไปปล่อยมันไว้นะคะ อย่าไปปล่อยมันไว้ เพราะหากคุณปล่อยมันไว้มันก็ยังจะไปทำแบบนี้อีกต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ เสียงยังไม่ค่อยดีนะคะ พิมพ์มาไม่ค่อยได้ลงคลิปในเรื่องของสแกมเมอร์เพราะลงคือคุณเชื่อไหมว่าในหลายครั้งที่ลงคลิปแนวนี้นะไม่ค่อยมีใครสนใจดูนะพอเสียเงินแล้วถึงมาต่อว่าพิมพ์นะคะว่าพิมพ์ไม่ค่อยลง <laughs> คลิปแนวความรู้ในหลายคนจะไม่ค่อยสนใจดูนะคะเรามาดู คอนเทนต์ที่2ที่พิมพ์จะพูดนะคะในเรื่องของการเปรียบเทียบวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงาน ว่าคุณจะเลือกวีซ่าอะไรนะสุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณจะเลือกวีซ่าอะไรคือพิมพ์บอกก่อนนะคะว่าการที่เราจะเลือกวีซ่านะมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะคะมันต้องคนที่เขาสปอนเซอร์คนที่ยื่นวีซ่าให้กับเราเพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเราที่อยากได้อยากทำวีซ่าแล้วเขาจะทำ หากกรณีใน relationship ที่เราสามารถที่จะ ยังไงนะมี power ในการเลือกนะพิมพ์ใช้คำนี้ <laughs> มี power ในการเลือกคุณก็จะเลือกได้ เพราะตอนที่พิมพ์ทำวีซ่านั้นพิมพ์บอกเลยนะคะว่าพิมพ์มี power ในการเลือก เพราะ หากจะให้พิมพ์ลาออกจากงานมาแล้วมา ด้วยวีซ่าตอนแรกนะตอนที่พิมพ์จะยื่นวีซ่าแต่งงานนะ คือสามีนะอยากให้ทำวีซ่านักเรียนมา แต่พิมพ์ไม่ทำนะคะเพราะพิมพ์ไม่ทำเพราะมองเห็นแล้วว่า คือมันจะมีความ complicate ในหลายอย่าง วีซ่าคู่หมั้นเหรอนะคะ เลิกคิดไปได้เลยนะคะ เรามาดูความแตกต่างของวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานก่อนนะคะวีซ่าแต่งงานคุณต้องจดทะเบียนสมรสนะคะไม่ว่าคุณจะจดที่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้คุณจะต้องจดทะเบียนสมรส จดทะเบียนสมรสแล้วสถานะเราคือแต่งงานนะคะเราก็สามารถที่จะยื่นวีซ่าแต่งงานเข้ามาอเมริกาได้วีซ่าแต่งงานอันนี้นะคะเมื่อก่อนมันจะมี K3 K3 ก็คือทำวีซ่าแต่งงานเข้ามาแล้วก็ต้องมาปรับสถานะในอเมริกาอีกมันคล้ายๆกับวีซ่าคู่หมั้น แต่วีซ่าตัวนี้ณปัจจุบันคนไม่ค่อยนิยมทำนะคะเขาจะทำแต่ CR1 CR1 ก็คือหากคุณจดทะเบียนสมรสต่ำกว่า2ปี คุณเข้าอเมริกามาคุณจะได้กรีนการ์ด2ปีเมื่อครบ2ปีแล้วคุณสามารถที่จะ ยื่น remove กรีนการ์ดจาก2ปีเป็น10ปีนะคะหลังจากนั้นนะคะกรณีที่สามีคุณไม่ล้มหายตายจากแต่งงานอยู่กับคนเดิมนะคะแต่งงานอยู่กับคนเดิมแล้วภายใน2ปี9เดือนที่คุณถือกรีนการ์ดนะคุณสามารถที่จะ สมัครเป็น citizen ได้คือ อเมริกานี่มันจะดีกว่าอังกฤษตรงจุดเนี้ยอังกฤษเนี่ยนะคะคุณต้องไป วีซ่า2ปีใช่ไหมแล้วไป move เป็นวีซ่าถาวร3ปีกว่าคุณจะได้วีซ่าถาวรต้อง5ปีนะคะแต่อเมริกา2ปี9เดือนนะคะ2ปี9เดือนคุณสามารถที่จะสมัครเป็นพลเมืองของเขาได้แต่คุณต้องแต่งงานกับคนเดิมนะคะแต่งงานกับคนเดิมแค่นั้นนะคะ หากคุณกรณีที่คุณสามีคุณตายในช่วงที่ คุณมาด้วยวีซ่านี้นะสามีคุณตายในช่วงที่คุณถือกรีนการ์ดนะ คุณต้องรอ5ปีคุณต้องรอ5ปีคุณถึงมีสิทธิ์ที่จะสอบพลเมืองได้ นะคะหรือหากกรณีที่คุณมีเหตุให้คุณหย่า มีเหตุให้คุณหย่านะคะคุณต้องรอตั้งถึง5ปีนะคะคุณถึงจะ ทำ <coughs> เขาเรียกว่าสอบเป็นพลเมืองได้นะคะวีซ่า แต่งงานหรือวีซ่าคู่สมรสเนี่ย มันหากกรณีที่สามีหรือแฟนคุณอยู่ที่ไทยเกิน6เดือนนะ คุณสามารถที่จะยื่นที่ตึกสินธรได้เขาเรียกว่านะคะ CR1 DCF หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะก็คือดำเนินการในไทยทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละแต่หากกรณีที่คุณยื่นในอเมริกาอันนี้คือพิมพูดถึงในกรณีที่ทำเองนะไม่ได้จ้างเพราะในหากกรณีคุณจ้างนั้นก็คือ มันขึ้นอยู่กับเอเจนซี่ขึ้นกับทนายว่าเขาจะพร้อมส่งเอกสารให้คุณเมื่อไหร่นะคะแต่หากกรณีที่คุณ ทำ แบบยื่นทั่วไปที่แฟนอยู่ที่ต่างประเทศนะคะมันจะใช้เวลาประมาณ1ปี นะตอนนี้อาจจะมากกว่านั้นนะคะมากกว่านั้น1ปี1ปี5เดือนหรือ6เดือนนะคะเพราะปัญหาโควิดนะคะหากกรณีที่คุณจดทะเบียนสมรสเกิน2ปีณวันที่คุณเข้าอเมริกาคุณจะได้กรีนการ์ด10ปีทันทีนะคะแต่ถามว่าหากคุณได้กรีนการ์ด10ปีแล้ว หากสามีคุณตายเวลาที่คุณเข้าอเมริกามานะคะ อันนี้คุณก็ต้องไปนับ5ปีอีกนะคะ ต้องไปนับ5ปีดังนั้น <coughs> ก็อยู่ที่เราผู้หญิงไทยแน่หลายคนนะพลาด จดทะเบียนสมรสแล้วสามีไม่ยอมยื่นวีซ่าให้ไม่ยอมยื่นวีซ่าให้คุณทำไงคุณทำอะไรไม่ได้ นะคะคุณทำอะไรไม่ได้ คุณต้องค้างเติ่งอยู่ที่ไทยต้องรอ2ปี3ปีถึงจะสามารถฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้กรณีที่ผู้ชายไม่อุปการะเลี้ยงดูนะคะคุณสามารถที่จะยื่นฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้นะคะนอกจากนี้นะการทำวีซ่าแต่งงานนะคุณเข้าอเมริกามานะคะเข้าอเมริกามานั้น <coughs> ภายใน1เดือนหรือ2เดือนคุณจะได้กรีนการ์ดส่งมาถึงบ้านคุณเลยนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปสัมภาษณ์คุณไม่ต้องไปจำเป็นที่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ มันก็คือ ข้อดีของมันแต่ข้อเสียก็คือ หากกรณีที่คุณไม่ชัวร์ใน relationship นะคะอย่างที่พิมพ์เคยพูดไปนะคะว่าการแต่งนะมันง่ายแต่การหย่ามันยากนะคะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ <coughs> คราวนี้จะเข้า process ของการหย่า มันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่ายมันใช้เวลา บางคนบอกว่าเฮ้ยเราจะหย่าเขาหากกรณีที่ตกลงปรงใจพร้อมหย่ากันฝ่ายทั้งสองฝ่ายมันก็อาจจะง่ายนะคะหากไม่มีลูกนะหากมีลูกนะมันก็จะยาก นะมันก็จะยากจำไว้นะว่าเวลาการยื่นวีซ่าพวกนี้นะคะก็คือผู้ชายต้องสปอนเซอร์ต้องมีรายได้เพียงพอสำหรับสปอนเซอร์หากกรณีที่คุณมาคนเดียวนะคะรายได้เขาก็คือต้องคือเวลาที่เขานับรายได้นะเขาจะนับรายได้ทั้ง household ยกตัวอย่างเช่นผู้ชาย มีลูกติด3คน นะคะรายได้เขาประมาณเนี้ยสปอนเซอร์คุณมา1คน เขาก็นับผู้ชาย1คนลูกเขา3คนเป็น4รวมกับคุณเป็น5นะคะ รวมกับคุณเป็น5พอรวมกับคุณเป็น5แล้ว ดังนั้นนะผู้ชายต้องมีรายได้มากพอที่จะสามารถสปอนเซอร์ได้ทั้งหมดเพราะก่อนหน้านั้นมีคนมาคอมเมนต์มาโพสต์ในกลุ่มนะว่า เขาจะทำวีซ่ามาแคนาดาแต่ผู้ชายมีลูกติด2คนแล้วผู้หญิงมีลูกติด2คน ต่างฝ่ายต่าง3 3 3 บวก 3เป็น6พอ6ปุ๊บผู้ชายรายได้ไม่พอ พอรายได้ไม่พอไม่สามารถที่จะยื่นวีซ่าให้กับคุณได้นะคะหากกรณีเขายื่นเขาต้องไปหาญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงเขามาร่วม จอยสปอนเซอร์ซึ่งในหลายคนที่จะมาร่วมจอยสปอนเซอร์นะพิมพูดเลยนะคะว่า เขาต้องได้รับความยินยอมพร้อมใจกับสามีนะคะหรือภรรยาของเขา จะต้องเซ็นยินยอม ในหลายคนเขาไม่เซ็นยินยอมเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น มันเขาต้องมารับผิดชอบคุณด้วยนะคะซึ่งในหลายคนเขาก็ไม่ทำคือในต่างประเทศมันจะไม่เหมือนที่ไทยนะคะไม่เหมือนที่ไทย เพราะที่ไทยนั้นก็คือในหลายคนอ๋อเป็นญาติกันเอาไปช่วยกันไปค้ำรถค้ำเรือค้ำอะไรต่างๆแต่ในต่างประเทศมันไม่ใช่นะคะ คือหากเขาไม่สนิทจริง ๆ หรือเขาไม่อยากจะช่วยจริงๆเขาก็ไม่ช่วยนะคะ เรามาดูวีซ่าคู่หมั้นนะ วีซ่าคู่หมั้น ชื่อมันก็บอกนะคะว่าวีซ่าคู่หมั้น แต่ในหลายคนก็มาถามนะว่าหากกรณีที่เราจะจดทะเบียนสมรส ในระหว่างที่เรานั้นนะยื่นวีซ่าคู่หมั้นทำได้ไหมทำไม่ได้นะ เพราะวันที่คุณไปสัมภาษณ์วีซ่านะคะ วันนั้นน่ะ สถานทูตจะให้คุณขอใบรับรองโสด ผู้หญิงในหลายคนพลาดไปจดทะเบียนสมรสนะคะ เขาตีกลับนะ คุณต้องไปเปลี่ยนเป็นวีซ่าแต่งงาน ดังนั้นก็คือจะต้องเริ่ม process ใหม่ นะคะ มันจะเสียเวลา ดังนั้น คุณยังไม่สามารถที่จะยื่นเรียกว่าอะไร ไม่สามารถที่จดทะเบียนสมรสได้ในระหว่างยื่นวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าคู่หมั้น คุณจำไว้ให้ขึ้นใจนะว่า คุณจะต้องเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้ง ขนาดแค่หนึ่งครั้ง สถานทูตก็จะถามคุณนะวันที่คุณไปสัมภาษณ์นะว่าคุณแน่ใจกับความสัมพันธ์ไหม เพราะในหลายคนจะเจอคำถามนี้ เพราะหากเจอกันแค่ครั้งเดียว โอกาสที่แบบว่าเวลาที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันไปด้วยกันไม่ได้ มันก็มีสูงนะคะ การวีซ่าคู่หมั้นเนี้ยเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้งนะคะ ในชีวิตจริงหนึ่งครั้ง ยื่นวีซ่าคู่หมั้นเนี้ยนะคะ ชื่อมันก็บอกว่าคู่หมั้น หากคุณแต่งงานตามประเพณี คุณสามารถยื่นได้ไหมยื่นได้ เพราะการแต่งงานตามประเพณีไม่นับว่าเป็นการ แต่งงาน ไม่นับว่าเป็นการแต่งงานในภาษากฎหมายนะคะ ยกเว้นการจดทะเบียนสมรสที่จะเรียกว่าการแต่งงานตามภาษากฎหมายนะคะ หากกรณีที่คุณจะยื่นวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ก็คือเจอกันในชีวิตจริงหนึ่งครั้ง ระยะเวลาการยื่นมันจะน้อยกว่าวีซ่าแต่งงานนะคะ มันจะน้อยกว่า หากอันกรณีนี้ก็คือพูดใน เรื่องทั่วไปนะ ที่ตัวเองยื่นเองนะ ไม่เกี่ยวกับทนายความหรือว่า เอเจนซี่ทั้งหลาย หากกรณีที่ผู้ชายหรือว่าตัวคุณนั้นมีประวัติทางคดี การยื่นเองจะมีความซับซ้อนนะคะ แนะนำว่า ให้ยื่น <coughs> ให้จ้างทนายแค่นั้นทำเรื่องให้ เพราะอะไรเพราะทนายความเขาจะรู้แหละว่า คุณสองคนนั้นมีประวัติอะไรบ้าง และเขาจำเป็นที่ต้องทำยังไงนะคะ มันถึงจะผ่านไปได้ เพราะหากคุณยื่นเองนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะพลาดนะคะพิมพ์ใช้คำนี้นะว่ามีโอกาสที่จะพลาด ดังนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าคนของคุณและตัวคุณนั้นมีประวัติทางคดีอะไรที่มันจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการทำวีซ่านะคะวีซ่าคู่หมั้นก็บอกนะว่าวีซ่าคู่หมั้น เมื่อคุณ ได้วีซ่าคู่หมั้นแล้วคุณบินเข้าอเมริกามาคุณต้องจดทะเบียนสมรสภายใน 90 วัน นับแต่วันที่แตะเท้าแตะอเมริกา คุณเชื่อไหมคะว่าผู้หญิงไทยในหลายคนฝรั่งไม่จดทะเบียนสมรส พอพูดเรื่องนี้ทีไรนะผู้ชายก็จะบอกว่ารออีกเดือนหนึ่งสองเดือน อย่างในหลายคนผู้ชายไปจดวันที่ 88 กับ 89 พร้อมกับ <coughs> สัญญาก่อนแต่งงาน หนาปึกหนึ่ง ถึงตอนนั้น <coughs> ผู้หญิงรู้สึกเลยว่าตัวเองนั้นนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ กลับไม่ได้นะคะกลับไม่ได้ ในหลายคนก็จะเซ็น without lawyer ไม่มีทนายของตัวเอง อันนี้คือพลาดมากนะ พลาดมาก ดังนั้นก่อนที่เราจะทำมันต้องได้คุยกันก่อนละว่า เขาจะให้เราทำสัญญาก่อนแต่งงานไหมนะคะเพราะหากทำสัญญาก่อนแต่งงาน คุณจำเป็นที่ต้องมีทนายความ represent คุณนะคะเพื่อเป็นตัวแทนของคุณเพื่อหาจุดกึ่งกลาง เพราะในหลายคนนะในสัญญาก่อนแต่งงานนั้นนะคะหากกรณีมันไม่มีอายุ มันจะอยู่จนตายจากกันเหมือนกับที่คลิปที่พิมพ์ออกไปก่อนหน้านั้นว่าเขาแต่งงานกันมา 30 ปี วันที่เขาจดทะเบียนสมรสผู้ชายให้ทำสัญญาก่อนแต่งงานณวันนี้เขาจะหย่ากัน เขาจะได้อะไรบ้าง ตอบไม่ได้อะไรนะ เพราะว่ามันมีสัญญาก่อนแต่งงานตัวนั้นนะคะมันมีสัญญาก่อนแต่งงานตัวนั้นที่บังคับใช้อยู่ มันไม่หมดอายุ เมื่อวีซ่าคู่หมั้นนะ คุณเข้าอเมริกามาแล้วคุณต้องจดทะเบียนสมรสภายใน 90 วัน หากคุณไม่จดทะเบียนสมรสมันเป็นยังไง ต้องกลับ คุณไม่สามารถที่จะไปปัดซ้ายปัดขวาที่ Tinder หาคนใหม่แล้วจะแต่งงานเป็นไปไม่ได้ คุณแต่งงานนะคะ หากกรณีที่คุณแต่งงานนะคะ คุณก็จำเป็นที่ต้องกลับนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องกลับแล้วก็จำเป็นที่ต้องยื่นเรื่องมาใหม่ แต่หากกรณีที่คุณจะไปแต่งงานกับเขาแล้วจะให้เขายื่น green card ปรับสถานะอะไรในอเมริกาทำไม่ได้ทำไม่ได้นะคะ เพราะคนที่ทำวีซ่าคนที่จะทำอะไรในหลายอย่างคุณได้นั้น จะต้องเป็นคนที่สปอนเซอร์วีซ่าให้กับคุณแค่นั้น มันจะมีความเสี่ยง เพราะผู้หญิงไทยในหลายคนมาแล้วมันเข้ากันไม่ได้ มาแล้วมันได้กลับไป เหมือนกับมีคนหนึ่งก่อนหน้านั้นที่เขามาคอมเมนต์เขาว่าเขาเข้ามาอเมริกามันด้วยวีซ่าคู่หมั้นเขาก็เหมือนรักกันดีนะ แต่พอเข้ามาอยู่จริงๆแล้วมันเข้ากันไม่ได้ ก็เลยเลิกกันแล้วทีนี้ก็เจอคนใหม่ แล้วก็ยื่นเข้ามาอีก แล้วก็คือเขาก็ไม่ได้ตามติดตามไม่ได้สนใจอะไรนะ10 เดือนแล้วนะคะ ที่จ้างเอเจนซี่ให้ทำให้ แต่ก็ยังไม่ได้แม้แต่ case number นะคะ ไม่ได้แม้แต่ case number ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่า คุณทำคุณก็ต้องตาม คุณต้องรู้ข้อมูลนะคะ จะอ้างว่าตัวเองภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาอังกฤษง่อยนะ หากง่อยแบบนั้นนะ คุณมาอยู่ต่างประเทศลำบากพิมพ์พูดเลยนะคะ ว่ามันลำบากแต่คิดว่าแต่ <coughs> ว่าจะได้ไม่ได้อะไรต่างๆนะคะ ดังนั้นนะวีซ่าคู่หมั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ระยะเวลาเมื่อคุณเข้ามาแล้ว แต่งงานคุณก็ต้องยื่นปรับสถานะบางคนพิมจะบอกนะคะ บางคน ผู้ชายก็อ้างว่าไม่มีเงิน ไม่ปรับสถานะให้นะคะ แล้วก็มีก่อนหน้านั้นนะคะที่ ที่ผู้หญิงมาแล้วผู้ชายมาจดทะเบียนสมรสวันที่ 89 นะเหลืออีกวันหนึ่ง จะต้องกลับ พร้อมกับสัญญาก่อนแต่งงานหนาปึกหนึ่ง แล้วผู้ชายก็ยื่นเอกสารปรับสถานะ แล้วทีนี้ทาง USCIS เขาตีกลับมาให้แก้ไขผู้ชายไม่ส่งต่อ แล้วทำคุณจะได้กรีนการ์ดไหมไม่ได้ อีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ชายบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ค้างตึงนะทำอะไรไม่ได้นะ การจดทะเบียนสมรสไม่ได้ทำให้สถานะของคุณถูกอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะคุณมีวีซ่าอยู่แค่ 6 เดือน นะคะวีซ่าคู่หมั้นคุณมี ที่เขาสแตมป์มาให้คุณนั้นมีวีซ่า 6 เดือนหรือ 3 เดือน3ไม่แน่ใจน่าจะเป็น 3 เดือนนะเพราะต้องแต่งงานภายใน 90 วันพี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าระยะเวลาของวีซ่าอายุของวีซ่าก่อนที่คุณจะบินเข้าอเมริกานะมีอายุ 6 เดือนนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยมีน้องในหมู่บ้านเลยนะที่เขาจะบินเข้าวันปลายเดือนเนี่ยนะคะ พิมก็บอกเขานะว่าให้เขาคุยเรื่องแต่งงาน แล้วผู้ชายก็บอกว่า อาจจะรอ1 เดือนหรือมากกว่านั้น เพราะเขาอยากให้ครอบครัวเข้ามานู่นนี่นั่นแต่พิมพ์บอกนะคะว่าเวลาที่คุณจดทะเบียนสมรสคุณยื่นปรับสถานะ คุณจะรอกรีนการ์ดนานมาก และยิ่งสถานการณ์โควิดตอนนี้นะบวกไปเลย1 ปี plus นะคะในหลายที่นะคะและยิ่ง บางรัฐเมื่อก่อนมันไว4 เดือน 3 เดือน แล้วเขาจะต้องสัมภาษณ์ เขาจะต้องสัมภาษณ์กรีนการ์ดด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเรามาแล้วเราแต่งงานยื่นปรับสถานะแล้วเราจะได้กรีนการ์ดเลยไม่ได้นะ มันบางคนนะคะเขาจะ สัมภาษณ์คุณด้วยนะคะสัมภาษณ์ดูอะไรว่าการแต่งงานนี้เป็นการแต่งงานโดยชอบธรรมหรือเปล่านะคะรักกันจริงไหมนู่นนี่นั่นแต่งงานเพื่ออะไร blah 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 คิดดูนะว่าคำถามพวกนี้ พิมพ์ไม่เคยเจอเลย เพราะอะไรเพราะพิมพ์มาด้วยวีซ่าแต่งงาน พิมพ์มาเจอตอนวันที่พิมพ์ไปสัมภาษณ์ สัญชาตินะคะ สัญชาตินะคะ วันที่พิมพ์ไปสัมภาษณ์เป็นพลเมือง โอ้ยจะบอกนะคะว่าเขาเข้าเครื่องรีดเลยนะคะ ใช้คำนี้เลยนะ รีดถามทุกอย่างว่าทำไมเราถึงแต่งงาน blah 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 แต่งงานเราอยากทำไมเราอยากเป็นพลเมืองทำนู่นคือถามถามเยอะมากนะคะ ซึ่งคำถามพวกนี้พิมพ์ไม่เคยเจอ นะคะแต่หากกรณีคุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นคุณจะเจอ นะคะคุณจะเจอเพราะเขาต้องกรีนการ์ด2 ปีคุณต้องสัมภาษณ์ บางคน <coughs> อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ บางคนอาจจะสัมภาษณ์นะคะมันแล้วแต่ว่าคุณจะไปเจอเคสแบบไหนนะคะเคสแบบไหน โอเคนะคะใครอยู่ขึ้นมาได้ค่ะ คุณออนอุมาคุณรัตนานะคะจ้าก็ให้โชคดีค่ะป้าจูนะคะค่ะ คุณออนเสียงยังงงแงงอยู่นะคะ จ้าคุณรัตดานะคะ ไม่รู้หรอกค่ะ บางคนเขาก็รู้นะคะ คุณลอดดานะคะ มันต่างกันไม่กี่เดือนนะคะ แต่คุณก็ต้องมารอ เรียกว่าอะไรนะ คุณก็ต้องมารอกรีนการ์ดอีก เพราะหากกรณีคุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะ มันไวกว่าไม่กี่เดือน 3-4 เดือนนี่แหละ 3-4 เดือนนะทีนี้ก็คือมันจะต่างตอนที่เข้ามาอเมริกา หากกรณีที่เรามาอเมริกาแล้วด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะ เราแต่งงานแล้วทีนี้เราอยากกลับบ้านมีเหตุฉุกเฉินให้เรากลับบ้านคุณกลับไปได้นะ ในระหว่างที่คุณยังไม่ได้กรีนการ์ดหรือไม่ได้อะไร แต่คุณจะกลับมาไม่ได้ <laughs> ออกไปได้แต่กลับมาไม่ได้นะคะใช้คำนี้ค่ะคุณจิรพัฒน์นะคะ จ้าคุณพัฒสอนค่ะอย่างที่พิมพ์แจ้งไปนะคะ ว่าคุณไปดำเนินการแจ้งความนะคะ ทุกวีมีข้อดีข้อเสียกันหมดนะคะ ค่ะคุณอนุมา <coughs> คุณตกงานไม่ได้มีปัญหากับการขอวีซ่านะ ต่อให้คุณไม่มีงานทำนะคะ แต่ ผู้ชายฝ่ายชาย เพราะเขาดูหลักๆคือฝ่ายชายนะคะ ฝ่ายชาย หากฝ่ายชายไม่มีรายได้มีรายตกงานนี่จะเป็นปัญหานะคะ ฝ่ายหญิงไม่มีปัญหานะคะ <coughs> ฝ่ายหญิงไม่มีปัญหา คุณจะตกงาน คุณไม่มีงานทำก็ไม่มีใครว่าคุณนะคะ เพราะหลักๆแล้วเขาดูคนที่จะสปอนเซอร์นะคะ เขาจะดูคนที่สปอนเซอร์คุณแค่นั้นนะคะ ที่ไหนหลายคนถามนะ <coughs> เรื่องของการทำวีซ่านี้นะคะ พี่หมอนะคะว่า จ้าคุณกบนะ คือมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลัก หากกรณีที่ฝ่ายชายนะไม่มีงานทำจะเป็นปัญหา นะคะ ไม่จะเป็นปัญหาเพราะ รายได้ไม่พอ พอรายได้ไม่พอนะคะ คุณก็จะทำวีซ่ายากนะคะทำวีซ่ายาก นะคะ ต้องหาคนมาร่วมจอยสปอนเซอร์ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ มีคนมาคอมเมนต์นะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคาดหวัง ในการเดินสายฝอก็คือเขาคิดว่า ฝรั่งจะดีกว่าคนไทยนะคะ ฝรั่งจะดีกว่าคนไทยคือพิมพ์พูดนะคะว่าฝรั่งก็คน คนไทยก็คน คนดีไม่ดีเลือกเอาไม่ได้อยู่ที่สัญชาติภาษานะคะไม่ได้อยู่ที่สัญชาติหรือว่าภาษา มันอยู่ที่คน หากกรณีที่คุณคิดว่าการแต่งงานกับฝรั่งจะดีกว่าการแต่งงานคนไทยมันไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่คนคุณเจอคนดีก็ดีคนเจอคนไม่ดีก็ไม่ดีนะคะ คำตอบสุดท้ายที่พิมจะตอบนะพิมก็ตอบเขาไปนะว่า <coughs> ทุกอย่างอยู่หากกรณีที่คุณ โจทย์นี้นะคะ เป็นโสดดีที่สุด หากคุณคิดว่า <coughs> การแต่งงานการมีคู่คือ สิ่งที่ <coughs> ต้องเสี่ยงนะพิมพูดเลยนะการเป็นโสดดีที่สุด มันอยู่ที่คนนะคะต้องดูต้องเลือกดูต้องเลือกดูเลือกเอานะคะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ได้คุยกับน้องในหมู่บ้านนะรุ่นหลานแล้วล่ะ รุ่นหลาน นะคะเขาเป็นรุ่นหลานของพิมพ์ ก็บอกเขานะว่าเขาจะมาให้เขาเพราะเขาจะบินมาแล้วด้วยวีซ่าคู่หมั้นก็บอกคุยเรื่องวันแต่งงานกับผู้ชายนะคะ ให้พกเงินมาด้วยแต่มาแต่ตัวไม่ได้นะคะเพราะหากกรณีที่มีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรต้องซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อประกันการท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นเพราะในหลายคนพิมพ์เห็นล่าสุดนี่ เห็นแล้วเสียใจแทนนะคะผู้หญิงมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่าอะไรแต่งงานได้ไม่ถึง6 เดือนสามีป่วยเป็นมะเร็ง และตอนนี้ก็คือปัญหานะคะ ขึ้นกับ location นะคะ ขึ้นอยู่กับ location ว่าเขาอยู่ที่ไหน หากผู้ชายอยู่ที่ มันมี poverty line นะคะที่คุณนั้นสามารถ search ได้ทาง USCIS ได้นะคะคุณให้แฟนของคุณ search ดูนะคะ ที่จะดูรายได้ต่อปี ดูรายได้ต่อปีเพราะเวลาที่เขาดูรายได้ต่อปีนะ เขาบวก household เขานับคนในบ้านนะคะยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายมีลูกติดอยู่แล้ว2 คนรวมกับผู้ชายเป็น3แล้วเขามาทำวีซ่าให้กับคุณคุณเป็นคนที่4นะคะเวลาที่เขาคิดรายได้เขาคิดรายได้ทั้งครอบครัวนะคะคิดรายได้ทั้งครอบครัว3 คนแล้วก็บวกคุณบังเอิญเนชะนะคะคุณท้องอีกนะคะบวกไปเป็น5นะคะเขาจะบวกเป็น5เวลาที่เขานับนะคะเขาไม่ได้บวกแค่ตัวคุณคนเดียวนะเขาบวกไอ้เด็กในท้องด้วยนะคะแม้ยังไม่คลอดก็ตามนะคะเขาจะบวกด้วยดังนั้นนะคะผู้ชายต้องมีรายได้ เพียงพอเลยล่ะพิมพ์บอกนะคะหากเขามีรายได้ไม่เพียงพอวันที่ไปสัมภาษณ์ สถานทูตจะให้ติด 221G นะคะเขาจะไม่ให้วีซ่าคุณให้คุณไปหาคนมาร่วมจอยสปอนเซอร์หรือว่าอะไรต่างๆนะหรือว่าเวลาที่ยื่น เรื่องเข้า USCIS ก่อนที่เขาจะอนุมัติเคสอะไรต่างๆนี่เขาจะแจ้งกลับมาว่ารายได้ไม่เพียงพอนะคะแต่ส่วนมากแล้วนะคะในหลายคนจะพลาดท้องหรือว่าตั้งใจท้องอะไรต่างๆนะเพราะคิดว่าการขอวีซ่าจะง่ายคุณคิดผิดนะ การท้องทำให้การขอวีซ่ายากมากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายนั้น ต้องมีรายได้เพียงพอมากพอที่จะ คลุมไอ้เด็กในท้องด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกในจุดหนึ่งที่ในหลายคนนะไม่รู้แต่ว่าที่หากเราท้องมันจะทำให้การขอวีซ่าง่ายขึ้นมันไม่ง่ายและการมาใช้ชีวิตนะพิมจะบอกนะว่ามันจะยาก ยิ่งมีลูกด้วยกันเนี่ยนะคะมันจะยากมากขึ้น นะคะ โอเคใครมีคำถามก็นะคะ จ้าคุณอนุมายินดีด้วยครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้พิมพ์ไปก่อนนะ <laughs> ใช่นะคะจ้าพี่สมรนะคะ ลำบากในการคุยนะคะยังไม่หายดีนะคะยังเป็นจังหวัดอยู่ค่ะคุณโนจันนะคะยังเป็นจังหวัดอยู่นะคะค่ะวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนในหนังสือเล่มนี้นะ ในคัมภีร์หาแผนฝรั่งนะพิมพ์เขียนเรื่องของการเตรียมตัวที่จะบินมาต่างประเทศนะคะอันนี้คือเป็นประโยชน์มากๆเลยนะ คะ ว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรแล้วบ้างและ <coughs> พิมพ์พูดในเรื่องของบทที่ 23 นะคะค่าใช้จ่ายในอเมริกานี่คือมันทำให้คุณเห็น ว่าบางรัฐนะต้องมีรายได้เท่าไหร่นะคะ178ใช่ไหมนะคะต้องมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะ <coughs> ใช้ชีวิต คือมันมีค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะบางรัฐ รัฐไหนที่ค่าครองชีพสูงๆนะคะ มันก็คือ รายได้ผู้ชายต้องเยอะอย่างอันดับหนึ่งเลย ฮาวาย นะคะ ฮาวายหาผู้ชายคุณอยู่ฮาวายนะพี่บอกนะคะว่า ทำสปอนเซอร์วีซ่าให้กับคุณนะ ผู้ชายต้องมีเงินเยอะ อันต่อมานะคะก็คือจ้าคุณภูนิสานะคะจ้าคุณอัชราพรอันดับต่อมาก็คือวอชิงตันดีซีนะคะ วอชิงตันดีซีเป็นเมืองหลวงนะคะแต่ค่าครองชีพสูงนะคะแล้วก็แถวนิวยอร์กแคลิฟอร์เนียนะคะ แคลิฟอร์เนียนิวเจอร์ซีย์พวกนี้หากมาอยู่ทางบ้านนอกแบบพิมพ์นะคะอย่างเท็กซัสนะคะผู้ชายก็ ไม่จำเป็นต้องมีรายได้เยอะมากเท่าไหร่ก็สามารถสปอนเซอร์ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับรัฐนะคะมันขึ้นอยู่กับรัฐที่ไปอยู่นะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิวได้นะคะว่างมาตอบให้กับทุกคนขอบคุณค่ะ จ้าคุณออนมา